เป็นคนอารมณ์ร้อนอะไรนิดอะไรหน่อยก็เฟี้ยงมีดโยนของตีขวดแก้วจะไปแทงเขาขับรถอยากชนก็ชนตระกูลเราใหญ่ไงทำอะไรผิดเดี๋ยวปูเราก็มาจัดการให้เองขึ้นชื่อเลยอะแถบนั้นไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เป็นคนฮ่องกงที่โตในเมืองไทยตั้งแต่อายุ9ขวบพ่อพาเราไปทำไร่อ้อยอยู่เมืองไทยเป็นธุรกิจตั้งแต่ปู่ทวดสุดท้ายเขากลับฮ่องกงโดยที่ไม่ได้บอกเราเลยอาเลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กๆก็เลยทำให้เราต้องเข้มแข็งใครมาทำอะไรเราเราก็จะทำคืนเขาร้อยเท่าพันเท่าเป็นคนอาฆาตแค้นแถวๆนั้นรู้จักตระกูลของเราเยอะเพราะว่าทุกๆคนในตระกูลเราเป็นคนหงุดหงิดง่ายอารมณ์ร้อนก็เลยกลายเป็นว่าทำแล้วสบายใจทำอะไรผิดเดี๋ยวปูเราก็มาจัดการให้เองที่ว่ามันเป็นเรื่องปกติ จนเราอายุ 23 แม่เป็นมะเร็งเต้านมระยะสุดท้ายเขาอยากจะเจอลูกเป็นครั้งสุดท้ายถึงได้มีโอกาสกลับมาฮ่องกงแม่ดีใจมากที่ลูกคนนี้กลับมาแต่เราไม่รู้สึกอะไรเลยรู้แค่ว่าคนคนนี้เป็นแม่แต่ไม่มีความผูกพันกลับมาบ้านแม่ได้แค่เดือนเดียวรู้สึกอยู่ไปก็แย่ยิ่งเราฟังภาษาแม่ไม่รู้เรื่องเก็บค่าเครื่องบินหนีออกจากบ้านบินไปเมืองไทย2 เดือนหมดวีซ่าก็กลับมาฮ่องกงต่อก็ไปไปมามาแบบนี้จนเรามาเป็นแม่คนเพิ่งจะมารู้สึกย้อนหลังนี่คือความรักของแม่ลูกทุกคนก็รักเท่ากันหมดแต่มันก็สายไปแล้ว เป็นคนร้อนอยู่แล้วอะแล้วเราอยู่ฮ่องกงไม่มีเพื่อนคุยด้วยอะเราเลี้ยงลูกคนเดียวเราก็เลยรู้สึกเครียดสามีเลิกจากงานก็อยากจะคุยกับเขาระบายกับเขาแต่เขาไม่ถามไม่อะไรเวลากลับบ้านเขาไม่คุยด้วยเราก็ยิ่งรู้สึกเดือดเลยมีดอยู่ในมือนี่ไปยังใส่สามีโซฟาโต๊ะอาหารคว่ำไปหมดเหมือนกับทำแบบนี้เธออาจจะสนใจเราบ้างว่าเราเป็นอะไรเขาจะไม่ค่อยพูดยิ่งไม่พูดมากขึ้นเลยมีแต่มองว่าเรานิสัยเสียเราก็ไม่เอาเลยงานบ้านกับข้าวก็ไม่ทำอาทิตย์หนึ่งก็ต้องทะเลาะกัน 4-5 วันตั้งแต่ลูกอายุ3 เดือนจนลูก3 ขวบ เพื่อนก็มองว่าเราทะเลาะกับสามีประจำเขาแนะนำที่วัดธรรมกายฮ่องกงมีการสอนนั่งทำสมาธินะให้เราเปลี่ยนแปลงนิสัยทีแรกเราก็รู้สึกว่าไม่ได้นะเราเป็นคริสต์จะมานั่งสมาธิได้เลยเหมือนกับหักหลังอะตอนหลังเราไม่สบายตรวจเจอโรคมะเร็งเต้านมเหมือนแม่อาจจะเป็นเพราะกรรมพันธุ์คิดไปแบบนั้นก่อนจนเราเป็นรอบ2อีกรู้สึกตัวเองว่าเอ้ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่แน่เลยทั้งที่เราก็กินยาคีโมอะไรเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยเริ่มที่จะศึกษามากขึ้นโค้ชบางท่านก็บอกว่าการที่เราเป็นคนอารมณ์ร้อนสะสมมามันทำให้ฮอร์โมนเราเสียล้างเฉพาะสารพิษในร่างกายอย่างเดียวมันไม่ใช่เราต้องล้างทั้งใจล้างทั้งอารมณ์ทุกอย่างเลยเราถึงจะรู้สึกว่าสะอาดการนั่งสมาธินี่คือดีท็อกใจตอนนั้นเริ่มที่จะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่อยากชีวิตเป็นแบบนี้ตลอดไปตัดสินใจไปฝึกนั่งสมาธิที่วัดธรรมกายฮ่องกง จะไปดูว่ามันมีความรู้สึกเหมือนใน YouTube แบบนั้นไหมตอนนั้นทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่างพี่ๆที่วัดเขาแนะนำลองทำตามอย่างหลวงพ่อสอนนั่งสมาธินั่งครั้งแรกมันรู้สึกเบาๆใจสบายๆรู้สึกว่ามีแสงสว่างมากแสงแบบมีไฟ ดวงอะไรไม่รู้ว่ามันลอยเข้ามาใกล้ๆก็เลยถามพี่ๆที่วัดอาจจะเห็นดวงแก้วใสๆผู้ที่นั่งครั้งแรกจะมีแบบนี้ถึงขนาดเราเข้าใจนี่หรือคือมนุษย์คนเราจะเจอกันอีกสักนานแค่ไหนทำไมเราต้องเป็นคนอารมณ์ร้อนด้วยไม่อยากทะเลาะกันแบบนี้ตลอดชีวิตแล้วอะมันเหนื่อยเหมือนที่หลวงพ่อบอกเราอยู่ในสังคมมันต้องเจออะไรมามากมายอารมณ์เนี่ยสำคัญที่สุดต้องควบคุมให้ได้ไม่สายไปที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเรารู้สึกว่าดีจังเลยอะเริ่มที่จะค่อยๆไปนั่งที่บ้านเปิดฟังเสียงของหลวงพ่อใน YouTube ฟังไปเรื่อยๆจนบางครั้งทุกวันนี้เราก็จะอธิษฐานในโทรศัพท์เลยในวันนี้เปิดใน YouTube ดูซิว่าหลวงพ่อจะสอนอะไร <laughs> ก็เลยเจอหลวงพ่อสอนเรื่องกฎแห่งกรรมทำให้เราได้รู้จักเป้าหมายชีวิตอนาคตจะต้องทำยังไงบ้างถึงจะทดแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ทั้งที่ตอนที่แม่ยังอยู่เราไม่ได้ทำอะไรให้ท่านเลยฟังแล้วรู้สึกมันก็ยังไม่สายไปที่เราจะได้ทำบุญให้ท่านทุกวันนี้ที่วัดมีกิจกรรมก็จะให้ลูกสาวมาช่วยเตรียมงานส่วนตัวเราก็ช่วยในครัวทำกับข้าวที่มาทำหน้าที่ตรงนี้อยากให้แม่เราได้รับบุญกุศลทุกๆอย่างที่เรามาวัด สามีเขาไม่ได้ขัดว่าพี่จะมาวัดหรืออะไรทั้งที่เขาไม่ได้นับถือแต่เขารู้สึกว่าวัดไม่ได้ทำให้เราเสียหายทำให้ครอบครัวมีความสุขด้วยซ้ำเวลาไปโบสถ์คริสต์เขาก็ไปแชร์กับคนที่โบสถ์ภรรยาเปลี่ยนแปลงแบบนี้แล้วนะนิสัยดีขึ้นใจเย็นขึ้นไม่คิดว่าเขาจะทำได้คนที่รู้จักเราเขามองว่าเรานิสัยเปลี่ยนไปทำให้มะเร็งหายไปเลยเขาก็จะถามไปทำอะไรมาเราก็เลยรู้สึกว่าดีนะตรงที่ว่าชีวิตของเราเหมือนเป็นประสบการณ์เขาก็กำลังเจอชีวิตคล้ายๆกับเราในเมื่อก่อนแล้วเราเข้าใจเขาได้เอาสมาธิที่หลวงพ่อสอนไปเล่าให้เขาฟังถึงแม้จะทำอะไรอยู่เราก็นิ่งได้ไม่จำเป็นจะต้องนั่งเฉยๆเพราะว่าเราก็ต้องทำงานเพียงแต่ว่าเราทำใจนิ่งๆสบายๆยิ้มเข้าไว้เพราะว่ายาจริงๆมันช่วยอะไรไม่ค่อยได้หรอกมันอยู่ที่ใจอะไรที่เราสอนได้เราก็สอนไปเขาก็เลยรู้สึกมาวัดก็ดีได้มีการเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้ชีวิตมีความสุขไม่ต้องมาทะเลาะกับสามีอยากขอบคุณหลวงพ่อที่สอนให้คนต่างประเทศได้รู้จักการนั่งสมาธิได้รู้จักเป้าหมายชีวิตดีใจที่ได้ทำบุญให้คุณแม่ทำให้คนหลายๆคนเป็นคนดีอยากจะขอบคุณหลวงพ่อ